มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงแนะนำเกมใหม่ วันนี้ผมจะพาไปดูเกมแอคชั่นสุดเข้มข้น ที่มีพื้นฐานจากตำนาน เทพเจ้ากรีก กับ Achilles Survivor เกมนี้ไม่ได้แค่บู๊สนั่น แต่มากับบรรยากาศโหดๆ dark และระบบการเล่นที่ท้าทาย ไม่แพ้กับ Souls-like เลย ไปดูกันครับว่า Achilles เวอร์ชันจะรอดไปจากการถูกสาปได้ยังไง Achilles Survivor พัฒนาโดย Dark Point Game เกมนี้วางบน PS4 และ PS5 เป็นแนวเกมแอคชั่น RPG มุมมอง Bird Eye View หรือมุมบนคล้าย Diablo คุณจะได้รับบทเป็น Achilles ที่ตื่นมาในโลกที่ถูกครอบงำด้วยพลังความมืดและสงครามทรอย แต่เขากลับจำอะไรไม่ได้เลย และต้องต่อสู้เอาตัวรอดจากปีศาจและเทพเจ้าผู้เคียดแค้น ความทรงจำที่ประติดประต่อไม่ได้ ระบบการเล่นนะครับ เกมนี้เน้นต่อสู้แบบหนักหน่วง ทั้งฟัน แทง หลบ กลิ้ง คล้ายแนว Souls-like ระบบ stamina สำคัญมาก ต้องวางจังหวะโจมตีให้ดี อาวุธหลากหลาย เช่น ดาบ หอก ขวาน โล่ และเวทสายฟ้าจากเทพเจ้า การอัปเกรดตัวละครแบ่งเป็น skill สายต่างๆ เช่น Power Agility หรือ Magic ทุกการอัปเกรดต้องคิดให้ดี เพราะศัตรูในเกมไม่ปราณีครับ มีทั้งบอสขนาดใหญ่ ปีศาจโบราณ และนักรบที่เหมือนหลุดออกมาจากฝันร้าย จุดเด่นของเกมนี้นะครับ เป็นแนวกราฟิกสไตล์ dark fantasy โหดและสวยในเวลาเดียวกัน ดนตรีประกอบให้บรรยากาศตึงเครียดและลึกลับ ระบบ memory ที่ปลดล็อกอดีตของ Achilles ทำให้เนื้อเรื่องมีมิติมากขึ้น แผนที่กึ่งเปิด Semi Open World มีเส้นทางลับ quest ย่อย และของสะสม จุดเด่นอีกอย่างนะครับ คือการตัดสินใจในเกม มีผลกับเนื้อเรื่องและตอนจบ เช่นจะไว้ชีวิตศัตรูหรือสังหาร จะต้องเชื่อเทพองค์ไหนบ้าง เป็นต้นนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เกมนี้ยังมีบั๊กเล็กๆ และบางจุดโดยเฉพาะ PlayStation 4 ความยากในช่วงแรกอาจจะทำให้มือใหม่รู้สึกท้อ ยังไม่มีระบบ co-op หรือออนไลน์ ต้องเล่นคนเดียวล้วนๆนะครับ ภาษาอังกฤษล้วนและยังไม่มีซับไทย สรุปนะครับ Achilles Survivor คือเกมอินดี้ที่มอบความท้าทายให้กับคุณได้เต็มอิ่ม เหมาะกับสายบู๊ที่ชอบความ dark ชอบเทพเจ้ากรีก หรืออยากลองแนว Souls-like มุมมองใหม่ๆ แม้จะไม่ได้ใหญ่เท่าเกม Triple A แต่บรรยากาศและเนื้อเรื่องจับใจเลยทีเดียว ถ้าคุณชอบเกมลุยเดี่ยวโหดๆ บน PlayStation 5 PlayStation 4 เกมนี้น่าลองมากครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากดูเกมอะไรต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ